คาราวานรถไฟฟ้ากว่า 30 คัน จากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา
โอ้โหเหมือนอยู่ในหนังเลย อันนี้ของจริงนะคะ
กับโรงไฟฟ้าใต้ดินแห่งแรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เรียนรู้พลังงานสะอาด พร้อมชมกังหันลมยักษ์ ท่ามกลางวิวพาโนรามา 360 องศาแบบนี้ ออกเดินทางไปด้วยกัน ปลอดภัย ประหยัด และที่สำคัญกรีนมาก กับทริป Safe and Save EGAT กรีนนำที่ลำตะคอง
สวัสดีครับ ตอนนี้นัดอยู่ที่ EGAT Learning Center หรือศูนย์การเรียนรู้ของกฟผ.ครับ เราจะพาทุกคนนะครับไปที่งาน Safe and Save กรีนนำที่ลำตะคอง ซึ่งเขาจะพารถ EV มากกว่า 30 คันไปที่ลำตะคองครับ
EGAT กรีนนำที่ลำตะคองครับ ก็เป็นกิจกรรมนะครับที่ทาง Nation Group กับกผ.เรานะครับ ได้ร่วมให้ผู้ประชาชนทุกคนนะครับ ได้ตระหนักถึงว่าทั้งโลกเราเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องโลกร้อนนะครับ เราต้องการส่งมอบสิ่งดีๆให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานในต่อไปนะครับ เพราะนั้นคือมันต้องเริ่มต้นจากณวันนี้ก่อนนะครับ
ทริปนี้นะครับนัดออกเดินทางจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาพัฒนาจังหวัดนครราชสีมา ระยะทางทั้งหมดประมาณ 180 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณแค่ 2 ชั่วโมงครับสำหรับใครที่ขับ EV นัดบอกได้เลยว่าทั้งนิ่ง เงียบ ประหยัด และรักโลกสุดๆ
ตอนนี้เดินทางออกมาจากกรุงเทพแล้วประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับเลยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะถึงที่ลำตะคองกันนะครับ
ระหว่างทางนะครับก็ขอแวะชาร์จไฟกันที่สถานีชาร์จ Elex by EGAT ครับ สถานีชาร์จเนี่ยค้นหาง่ายมาก ชาร์จเร็ว จ่ายสะดวกทุกอย่างเนี่ยทำได้ภายในแอปเดียว
เอ้ยเรียบร้อย ตอนนี้นะครับนัดกำลังชาร์จรถของนัดอยู่เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะเดินทางต่อที่สถานีชาร์จ Elex by EGAT นะครับ
เดี๋ยวชาร์จเข้าอะครับแอปของรถมันก็จะแจ้งเตือน ครับแล้วก็หน้าจอมันก็จะขึ้นว่าเหลือเวลาชาร์จอีกกี่นาทีจะเต็มแล้วก็ได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ โอเค ขอบคุณนะครั
ครับขอบคุณครับ
บ
เอาจริงๆนะครับ แอปใช้งานง่ายมาก แค่สแกน เสียบชาร์จ พักรถแป๊บหนึ่งก็พร้อมออกเดินทางต่อแล้วครับ
โอเค ทุกคนเลยครับเรามาถึงแล้ว นึกว่าทะเล <laughs> ไม่ใช่นะครับเราอยู่ที่เขื่อนลำตะคองนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการ นี่ดูวิวดูวิว
เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะเข้าโรงไฟฟ้า 1 เราต้องเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราไม่มีห้องน้ำให้ท่านเข้า จริงๆถามว่ามีไหมมีครับ ระยะทางประมาณ 500 กิโล เอ้ยไม่ใช่ 500 เมตรนะครับ ก็คือครึ่งกิโลนะครับ เราเลยไม่สามารถที่จะให้คณะนี้แตกแยกออกไปเข้าห้องน้ำได้ พอเข้าไปในโรงไฟฟ้าแล้วเนี่ย ห้ามแตะต้องอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นที่อยู่ในโรงไฟฟ้านะครับ ระยะทางที่เราเข้าไป 1,430 เมตร หรือประมาณกิโลครึ่ง จากปากอุโมงค์ถึงตัวโรงไฟฟ้า นะครับ และโรงไฟฟ้าตรงนี้อยู่ใต้ยอดเขาประมาณ 350 เมตร เพราะฉะนั้นความกดอากาศมันจะแตกต่างกับข้างบนนี้มาก ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเกิดหายใจไม่ออกหรืออึดอัดสักเล็กน้อยนะครับ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่
ตามนัดมาตามนัดมา โอ้โหเหมือนอยู่ในหนังเลย อันนี้ของจริงนะคะ ใหญ่มาก
และนี่นะครับคือไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดของทริปนี้นะครับ ก็คือโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา ซึ่งโรงไฟฟ้านี้เป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับแห่งแรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยทุกคน ติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบสูบกลับ 4 เครื่อง มีกำลังผลิตรวมถึง 1,000 เมกะวัตต์
มันคือ generator นะครับ หรือว่าเป็นเครื่องจักรที่เอาไว้สร้างพลังงานไฟฟ้าจากน้ำ
สำหรับระบบนี้นะครับ เมื่อช่วงไหนที่ใช้ไฟน้อย ระบบจะสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำตะคอง ขึ้นไปเก็บไว้ที่อ่างพักน้ำตอนบน และช่วงไหนที่ใช้ไฟเยอะ น้ำก็จะถูกปล่อยลงมาเพื่อผลิตไฟฟ้าครับ เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ก็เป็นเหมือน power bank ขนาดยักษ์ของประเทศนั่นเองครับ เป็นการใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่าและยั่งยืนสุดๆ หลังจากเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ นัดก็ไปเล่นกิจกรรมที่ศูนย์การเรียนรู้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยลำตะคอง ซึ่งที่นี่เนี่ยนัดได้ทำกิจกรรมเยอะมากๆ แล้วก็สนุกมากครับ
โอเคทุกคนเมื่อกี้นะก็ไปเล่นเกมตามฐานต่างๆมานะครับเขาจะมีให้เราแบบเล่นเกมพลังงานนี้ไปทำไฟฟ้าได้แบบไหน ส่วนอีกอันหนึงก็เป็นให้เล่นเกี่ยวกับแบบจำลองกังหันลม ซึ่งเราจะต้องทำท่าทางให้เครื่องมัน detect เราแล้วเรามันก็จะกลายเป็นแบบลมพลังงานลม ซึ่งเราจะทำแรงมากไม่ได้เพราะว่าถ้าพลังงานลมมันแรงเกินไปอะไรเงี้ยกังหันมันก็จะหยุดผลิตไฟฟ้าประมาณนี้
เขามีนิทรรศการที่นำเสนอให้เราเนี่ยเข้าใจได้ง่าย ให้ความรู้เรื่องพลังงานสะอาดแบบครบวงจรเลย ทั้งพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย เที่ยวได้ทั้งครอบครัวเลยครับ และอีกหนึ่งที่ที่เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของทริปนี้ทุกคน นั่นก็คืออ่างพักน้ำตอนบนเขายายเที่ยง ที่นี่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของระบบโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนาที่นัดเพิ่งพาทุกคนไปดูมาใต้ดินกันใช่ไหมเมื่อกี้ซึ่งรอบๆเนี่ยจะมีกังหันลมผลิตไฟฟ้าขนาดยักษ์ 12 ตัวตั้งตระหง่านให้ชมได้แบบใกล้ชิดเลย แล้วก็จะบอกว่าที่นี่เนี่ยเข้าฟรี ซึ่งรอบๆเนี่ยมันจะมีร้านค้าจากชาวบ้านในชุมชนรอบๆเขื่อนมาเปิดขายของฝาก ขายอาหารเครื่องดื่ม กระจายรายได้ให้กับชุมชน ควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากชมวิวแบบชิลๆเขาก็มีจักรยานให้เช่าเอาไปปั่นเอง หรือใครที่ไม่อยากปั่นจักรยาน เขาก็มีรถกอล์ฟให้เช่าเหมือนกันครับ
ทุกคนตอนนี้นะได้รถกอล์ฟนะ ซึ่งเราสามารถขับเองได้สนุกละเพราะตอนแรกไม่กล้าขับจักรยานนี่เราก็ขับรถกอล์ฟไปเลย Let's go ไม่เป็นรถกอล์ฟเยอะ และทางด้านซ้ายของเรานะครับ ก็คือเขื่อนลำตะคองนะครับแล้วก็ทางขวาของเราก็คือ อ่างพักน้ำนี้ อุ้ยอิจฉาน้ำเนาะขนาดน้ำแบบอยู่เฉยๆก็ได้พักอะ กังหันลมอะเมื่อกี้นะแอบไปฟังเขามาแล้วว่าแบบก็คือบริเวณนี้มันเป็นบริเวณที่แบบเนินราบแล้วก็มีลมโกรกตลอดปี เขาก็เลยเลือกที่จะติดกังหันลมตัวเนี้ยไปเลยหลายๆตัวเพื่อที่จะสร้างพลังงานไฟฟ้าจากลมอีกหนึ่งทางนะครับดังนั้นเนี่ยที่นี่เนี่ยไม่ได้เป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้พลังงานน้ำอย่างเดียวเขาก็มีโรงไฟฟ้าที่ใช้พลังงานลมจากกังหันลมด้วยนะครับถือว่าเป็นแบบ ที่แรกๆของไทยเลยนะครับ
ปิดท้ายวันนะครับด้วยบรรยากาศแสนอบอุ่นกับมื้อค่ำสุดชิลพร้อมมินิคอนเสิร์ตสุด Exclusive จากศิลปินอะตอมชนะกัน ทั้ง green รักโลกและ feel good แบบนี้นัดให้เลยเต็มร้อย ซึ่งตลอด 2 วันของทริป Safe and Save EGAT กรีนนำที่ลำตะคอง นัทเนี่ยได้เรียนรู้กระบวนการผลิตไฟฟ้าแบบใกล้ชิดเลยครับจากโรงไฟฟ้าใต้ดินที่มีความลึกมากกว่า 350 เมตร จนถึงอ่างพักน้ำตอนบนที่มีกังหันลมหมุนสร้างพลังงานสะอาดอยู่เหนือภูเขา แล้วก็จะขอขอบคุณนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่ชวนนัทและก็ทุกคนนะครับทีมงานออกเดินทางไปกับทริปนี้นะครับซึ่งจะบอกว่าสนุกมากนะครับได้ความรู้เยอะมากแล้วก็รักโลกด้วยนะครับและนะเชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยก็จะเห็นถึงความมุ่งมั่นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่เขาเนี่ยต้องการพัฒนาพลังงานสะอาดของไทยแล้วก็ต่อยอดให้เป็นพลังงานแห่งอนาคตครับทริปนี้นัทขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่อย่าลืมติดตามกันนะครับกดปุ่มไลค์แชร์ Subscribe ด้วยวันนี้นัทลาไปก่อนสวัสดีครับ